เข้าทางไหนวะ งงเลยกูไอ้เหี้ย โอ้โหแดดร้อนนู่นเลยกว่าคาเฟ่เมซอนเว้ย เยี่ยมครับ อืม โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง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 
ไอ้เหี้ยนี่นี่เราออกออกทางเข้านี่หว่า ไม่ใช่ทางเข้านี่หว่า
ออกทางเข้าแล้วเมื่อกี้เราเข้าทางออกด้วย โอ้ เริ่มได้กลิ่นปิล็อกแล้ว สู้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  <laughs> เอียงจัด <laughs> สัตว์เสียวชิบหาย biker ยืนเยี่ยวครับ <laughs> โอ้เหลือไกลเลยเลยถ้าที่ดื้อดื้อมาเนี่ยนะ <laughs> อู้ เหี้ย เอาแล้ว โอ้ลึกมากเลยครับ รีแลกกันหน่อยไหม โอ้คนเยอะป่ะ จะพักก่อนไหม มีรถออกปะเนี่ย อ๋อ ตาต้องดีเลยเพราะว่ามันมี เงาไม้มาคอย สลับกับแดดมันทำให้ เอ่อในร่มเนี่ยเราจะไม่ค่อยเห็น หลุมสักเท่าไหร่นะครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ชะงักเลย โอ้ ตายฝุ่นพอได้เหมือนกันนะเนี่ย ฝุ่นไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่ามันฝุ่นละเอียดอะ ใส่ชิวก็อึดอัดนะอยากรับลม <laughs> พอขับไม่เร็วใส่ชิวแล้วรู้สึกอึดอัดเหมือนกันนะ เยโฮ เยโฮ โอ้โห โอ้ทางเหี้ยมาก โอ้โห ใช่ครับพี่อย่าอืดครับพี่ ไม่กลัวกันเหรอ อืมอืมอืม อืม อืม อีกสิบกิโลเมตร เลยไปอีกใช่ป่ะ What the fuck? อุ้ย โอ้โห โอ้โห เสียน้ำมันกับตรงนี้ไปเยอะพอสมควรนะเนี่ย <laughs> อ่า เฮีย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  บับ บับ บับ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 เยอะแยะ อัธยาศัยดีครับชาวสองล้อ
You said the same thing I told ya. My eyes are clear, there's no secret. I wanna know, was it serious? I need it clear, my best friend. Isn't easy to show with the weight of the world on my shoulders. I know I told you. It's the best light I know. It's not a game that I am playing. My love, trying to hold my feeling, I don't know what's right. Gonna find the best way, I think that I might. I know you made it in the nick of time. I'm calling on you. I think we're made of something. I think we're made of something. I keep my time in a pocket. I wanna find a new keeper. I like the way it's mysterious. I think I found my own way. Isn't easy to show with the weight of the world on my shoulders. I know I told you. It's the best light I know. It's not a game that I am playing. My love.